ว้าวโอ้โหอยากดูแล้ว ตื่นเต้นมากค่ะ มา โอ้โห
กูฝากปืนกำมือ มึงไอ้หัวป้ามึงจ้า
เธอคนเนี้ยเป็นคนมักลาบ มักเมา มักรั่ว
ที่ลุงมูจากน้องกะ น้องนี่เด็ดสุดในหมู่บ้านนี่เหรอนะนี่
แต่ที่มักที่สุด
ว้าว
รอ อ้าวจูแวน เปิดเป็นคนกรุงเทพ เป็นคนกรุงเทพ
หัวกรุงเทพอีกเหรอ บะมี่นะ
ฮะบ่มีผัวกรุงเทพกับเจ้า
หัวบะได้ก็บะมี่มึง ต้องไปนุ่งผ้าเมืองสิ้นเมืองมา3 เดือน
ส้มป่อย เจ้า เจ้าป่อมึงกะ เต็งเนื้อเต็งตัว มึงเป็นผีบ้ากะ
ไอ้แวนเขาชอบความเป็นเหนือ ความเป็นสาวเหนือ สาวเหนือแบบ original นะ ต้องคูดความเป็นไม่ล้านนา เอาออกมาคือใด
ส้มส้มมึงทำไมเป็นเต่าจะหน้าเปิ่นแล้วมึงก็ห้องอ้อย ดังๆอีก
บ่ได้บ่ได้บ่ได้มันต้องฮ้องสิมึงอ้าว อินเตอร์หน่อยเป็นฝรั่งอย่า
แต่เขาชอบว่าเป็นเมืองนะบ้า
อันนี้มันต้องเป็นแบบสาวเหนือเนิบเนิบจ้า
โอ๊ย
เป็นไรป่ะครับ
โอ๊ย โอ๊ย
อยากมีแฟนแล้วสักที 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 อยากมีแฟนแล้วเธอเป็นคนก็คงดี อยากมีแฟนแล้วสักที อยากมีแฟนแล้วเธอเป็นคนก็คงดี
น่ารัก
ส้มป่อย มีที่นาติดดอยแต่นะเจ้า
นาติดดอยที่มึงจ้างไปขุดลงงูสิงมาแกงนะก้า
ส้มป่อยกินงูสิงด้วยเหรอครับ
น่ารักอยากดูแล้ว ฝากด้วยนะคะ4 พฤศจิกายนค่ะส้มป่อยค่ะ
อยากมีแฟนแล้วสักที อยากมีแฟนแล้วเธอเป็นคนก็คงดี